ครับ Daily News ที วี นะครับ สุขภาพดีสี่วัยและวันนี้สวยจากภายในสู่ภายนอกนะครับ สวยภายในได้เน้นหลายประเด็นมากนะครับ จะมีชีวิตอยู่ยืนยาว แล้วก็ดูดีด้วยเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆแล้วนะครับ ต้องมีความรู้และปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครับ สวยจากภายในนะครับ สุขภาพดีนะครับ มีครบถ้วนนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ ในด้านสุขภาพไปจนกระทั่งถึงระดับเซลล์นะครับ การกินนะครับ การหายใจ การออกกำลังกาย การพักผ่อนนะครับ การแน่ใจว่าทุกอย่างในร่างกายในระบบอยู่ในเกณฑ์ปกติ แม้แต่ระดับฮอร์โมนก็ต้องทราบนะครับ การปรับปรุงให้ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติ และรับประทานอาหารกับการออกกำลังกายก่อให้เกิดนะครับอนุมูลอิสระ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะครับ และวิตามินที่เหมาะสมนั้นต้านอนุมูลอิสระ ถ้าพอดีกันแล้วเนี่ยก็จะดูดีเซลล์สุขภาพดีนะครับ แล้วก็สวยจากภายในได้ค่อนข้างครบถ้วน รวมไปถึงอารมณ์ดีนะครับ แจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดี สวยจากภายนอกนะครับ อาจารย์สมยศครับ ขอประกอบกันทีครับว่าอาจารย์ช่วยได้อย่างไรบ้าง
ครับก็เป็นตัวจากภายนอกอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับว่าต้องก็คือต้องอะไรต้องอาศัยอะไรครับต้องอาศัยซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยเครื่องมือช่วยตัวช่วยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดยังไม่อยากจะทำผ่าตัดนะฮะสมัยก่อนเราก็มีผัดเรื่องของผ่าตัดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ถ้ายังเป็นไม่มากเราอาจจะต้องใช้วิธีฉีดนะฮะที่หลายๆท่านคงจะพอเคยได้ยินมาบ้างเช่นฉีดโบท็อกซ์นะฮะฉีดฉีดสารเรียกว่าฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มอย่างนี้เป็นต้นถ้ายังเป็นไม่มากไปแก้รอยร่องรอยริ้วรอยยับตรงไหนตรงไหนบนใบหน้าส่วนใหญ่บนใบหน้าและลำคอนะครับส่วนใหญ่จะเป็น
ครับครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่บนใบหน้าและลำคอเนี่ยแหละครับ
ครับ
แล้วก็หรือว่าวิธีร้อยไหมนะครับซึ่งหลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วจนแล้วใช้เลเซอร์นะครับเลเซอร์ก็มีทั้งเลเซอร์หนักเลเซอร์เบาเลเซอร์เย็นเลเซอร์ร้อนเลเซอร์อุ่นอะไรสารพัดไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็แสงที่ไม่ใช่เลเซอร์นะครับแล้วรวมทั้งการใช้พลังแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะหรือว่าคลื่นอัลตราซาวด์นะครับคลื่นหลายๆอย่างที่มันออกมาเป็นวิวัฒนาการใหม่ปัจจุบันนี้มันมีมากมายเหลือเกินนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้เอาไม่ไหวแล้วอาการหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ต้องไปพึ่งการทำผ่าตัดศัลยกรรมนะครับ
ครับ ครับ ถ้าเป็นดังนั้นเนี่ยนะครับแม้แต่วิธีที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้มีดนะครับหรือเรียกว่านะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับท่านผู้ชม non knife เนี่ยนะครับคือไม่ต้องใช้มีดเนี่ยก็มีมากมายหลายอย่างประมาณนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อผู้ชมอยากจะมีความรู้ด้วยว่าวิธีเลือกนะฮะก็คือเช่น นะครับจะเป็นเลเซอร์หรือฉีดโบท็อกซ์หรือฉีดสารเติมเต็ม นะครับหรือแม้จะจะใช้วิธีร้อยไหมหรืออื่นๆเนี่ย เขาอยากจะมีความรู้และมีส่วนเลือกด้วยอาจารย์ให้ข้อแนะนำนะครับในรายละเอียดว่ามันเข้าไปทำอะไรแล้วดียังไงดีนานแค่ไหนผลดีผลร้ายอย่างไรครับในแต่ละวิธีครับ
ครับถ้าเกิดเราพูดถึง อะไรที่มัน ไม่ไม่ไม่ต้องการมีดนะฮะ
ครับ
ต้อง ทราบไว้ก่อนเลยนะว่ามันผลมันจะอยู่ไม่นาน
ครับ
นะครับผลจะอยู่ไม่นานนานแค่ไหนฮะ เช่นสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งปีครึ่งสองปี หรืออย่างเก่งที่สุดเลยนะก็คือสามปีเนี่ยซึ่งจะมีน้อยนะครับซึ่งอยู่นานขนาดนั้นซึ่งก็แล้วแต่ว่าชนิดไหน
ครับ
อยู่ได้นานแค่ไหนยกตัวอย่างเช่นการใช้สารโบทูลินุมท็อกซินนะครับนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ได้สามเดือนสี่เดือน นะครับ หรือจะ สำหรับสำหรับรอยริ้วรอยย่นรอยตีนกาอะไรเงี้ยครับรอยขมวดคิ้วรอยหน้าผากย่นนะฮะ
ครับ รอยยับ
รอยยับนะครับใช่ฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องฉีดซ้ำกันอยู่ทุกสามเดือนอ่า
ใช่ครับยกยกตัวอย่างส่วนฟิลเลอร์หรือว่าสารเติมเต็มที่ว่าเนี่ยนะฮะ ก็แล้วแต่ชนิดมันมีทั้งชนิดที่อยู่ชั่วคราวชั่วคราวคืออะไรฮะสามเดือนหกเดือนแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็อยู่หกเดือนขึ้นไปนะ
ครับ
หรือว่าดีๆขึ้นไปเรื่อยก็อยู่เป็นปีปีหรือปีครึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่ามีชนิดที่อยู่ถาวรก็มี นะครับ
ถาวรตลอดชีวิตเลยป่ะครับ
ถาวรตลอดมันก็อยู่ของมันตลอดชีวิตนะฮะแต่ว่าผลของมันอาจจะแลดูไม่เหมือนตลอดชีวิตเพราะเราแก่ลงทุกวัน นะครับเราก็ต้องอาจจะเอามาเติมเพิ่มเติมเข้าไปฮะเพราะเราแก่ตามไล่ตามมันนะฮะ แล้ว
ครับ
ครับ
เอ๊ะแล้วแล้วแล้วพอแก่มากๆแล้วหน้ามันก็เต็มไปด้วยฟิลเลอร์หมดเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อก็เราเราอย่างที่เรียนได้เรียนก็คือว่า เราถึงขั้นหนึ่งเราก็ต้องไปพึ่งผ่าตัดแล้วครับ
อืม
เราคงฉีดเข้าไปไม่ได้เพราะบางทีฉีดเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ผลอย่างเงี้ยเราก็ต้องหยุดนะฮะเป็นต้น
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเน้นอีกทีนึงครับสำหรับ
ส่วน
เอส เอ็ม เอส ที่ถามว่า วิตามินมีหลายยี่ห้อ เลือกรับประทานยี่ห้อไหนดีเนี่ยนะครับหรือแบรนด์ไหนดีหรือตราไหนดีเนี่ย นะครับผมตอบในนี้ไม่ได้แน่นอนครับผิด <laughs> ถูกจับนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาโทรเข้ามาถามครับไปถามว่าเป็นการส่วนตัวนะครับหมายเลขโทรศัพท์อยู่หน้าจอแล้วครับ ครับอาจารย์ครับต่อเลยครับอาจารย์ครับ เรื่องของเรื่องของการที่จะใช้ นะครับฟิลเลอร์ก็ตามหรือว่าสารต่างๆนั้นก็ตามมันมีอายุของมัน
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ในสมมุติว่านะครับเรื่องฟิลเลอร์เนี่ยมันเข้าไปเติมเต็มเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วเสร็จแล้วเวลามันพร่องตัวลงไปเช่นหกเดือนหรือปีหนึ่งเนี่ยมันหายไปไหนครับอาจารย์ครับ
อ่า มันก็สลายตัวไปฮะ
อืม
สลายตัวไปเพราะว่า
มันหายแวบไปหรือร่างกายมันดูดซึมไปกำจัดได้ยังไงครับ
ร่างกายเราดูดซึมไปครับเพราะว่าสารที่นิยมใช้มากๆตอนนี้เนี่ย
อ่า
คือ hyaluronic acid เนี่ยนะครับหรือว่ากรด hyaluronic นะครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็นสารชนิดที่เรา มันมีโมเลกุลของมันมันอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอันตรายอะไรสมัยก่อนเราคงเคยได้ยินว่าเราใช้คอลลาเจนนะครับปัจจุบันนี้ก็คนนิยมลดลงไปมากจนกระทั่งแทบจะไม่มีคนใช้แล้วเพราะว่ามันมีการแพ้ได้
ครับ ครับ
แต่แต่ว่าสารตัวที่ผมว่านี่นะมันมันจะไม่แพ้ แล้วก็ยกเว้นบางครั้งนะฮะ สารที่เขาเอาไป ไปไปทำให้มันเกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อจะไป ขึ้นทะเบียนเนี่ยฮะพยายามจะทำให้มันแตกต่างจากจากยี่ห้ออื่นๆเนี่ยบางอย่างบางทีมันทำให้เกิดการแพ้ได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้นะคือไปแพ้สาร ตัวที่เขาพยายามทำให้มันเป็นไม่เหมือนใคร <laughs> นะครับ
ครับ
นะแต่ตัวเองแล้วเนี่ยนะฮะมันไม่ไม่แพ้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ ไม่ ไม่ ราคามันก็พอ พอพอรับได้นะครับ
ครับ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของโบท็อกท่านคงได้ยินกันมานานละนะครับผมจะไม่ใช้เวลาซักถามมากแต่ตัวฟิลเลอร์ที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับก็คงประมาณนั้นพอนึกออกนะครับต่อมาเรื่องร้อยไหมเนี่ยนะครับเนี่ยมันเข้าไปทำอะไรยังไงครับแล้วมันหายไปไหน แล้วมันช่วยได้นานเท่าไหร่ครับ
ร้อยไหมมันมีหลายวิธีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็คือใช้ไหมชนิดที่มี มีมีหนาม เข้าไปนะครับแล้วก็ไป คล้ายๆว่าจะไปดึงรั้งขึ้นมาโดยใช้หนามเนี่ยไปเกี่ยวเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังขึ้นไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้จะใช้ได้เฉพาะในคนที่เป็นไม่มากก็คือมีรอยย่นไม่มากหรือว่ามีแก้มเกิ้มผิวหนังตก ไม่มากนักนะครับ แล้วตอนหลังเนี่ยก็จะมีการใช้ การใช้ไหมที่ไม่มีไม่มีไม่มีฟัน นะครับไม่มีฟัน
ครับ
แต่ว่า ก็มีการอ้างว่าทำให้เกิดการเกิดปฏิกิริยาภายในใต้ผิวหนังแล้วก็ทำให้มันเกิด เกิดคอลลาเจนการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังขึ้นมาก็คือเกิดแผลเป็นใต้ผิวหนังนะครับพอเกิดผิวแผลเป็นใต้ผิวหนังมีการก็มีการดึงรั้งแผลของแผลอย่างเช่นถ้าท่านเป็นแผลเป็นท่านจะเห็นว่ามีการ
ครับ ครับ
ผิวบริเวณนั้นเนี่ยก็จะใสตึงใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะมันมันเป็นแผลเป็นที่อยู่ใต้ผิวหนังเพราะฉะนั้นจึงทำให้ มีมีการ ความรู้สึกว่ามันผิวหนังมันตึงขึ้นนะครับเพราะใส่เข้าไปหลายๆเส้นมันก็ช่วยกันดึงช่วยกันรั้งมันก็จะทำให้แลดูตึงขึ้นได้นะครับแต่มันก็จะอยู่ไม่นานนะครับอย่างที่เรียนแล้วนะครับ
ครับ มันมันจะรั้งผิดทิศมั้งไหมครับอาจารย์ครับ
เออก็ต้องต้องใส่ให้ถูกครับต้องร้อยให้มันถูก
เออ
ครับแต่อันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งอะฮะแต่ว่าวิธีอื่นก็มีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือว่าสามารถดึงขึ้นไปได้เลยโดยใช้ไหมเนี่ยดึงขึ้นไปเลย
แล้วก็ ครับ อ่า
นะเราไปคล้องผูกเลยอันนั้นก็จะดีที่สุดนะครับ
ครับ ไหมนี่มันสารแปลกปลอมใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับ
พอเข้าไปแล้วมันไม่ได้เกิดคอลลาเจนมันเกิด fibrous tissue ไม่ใช่เหรอครับ
จริงๆแล้วมันเกิด fibrous tissue เกิดเกิดเกิดแผลเป็นอย่างที่ผมเรียนนะฮะเกิดพังผืดถูกต้องครับ
พังผืดเกิดเนื้อพังผืดเนื้อเยื่อพังผืด
ครับ
เนื้อเยื่อพังผืดมันมันไม่ค่อยจะให้ผลดีไหมครับ
ครับ เอ่อบังเอิญมันมันไปทำให้ เอ่อดีไม่ดีไม่ไม่สนใจแต่ว่ามันทำให้แลดูตึงขึ้น
อ่า
อ่าอันนั้นนะฮะเป็นหลักครับ
โอเคครับ
ครับ
พอตึงขึ้นแล้วหวังว่าประทานโทษหวังว่าไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ
ครับ ครับก็ถ้าทำถูกต้องมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่เป็นนะฮะครับ
อ่าเพราะงั้นต้องใช้ผู้ชำนาญการนะครับ
ครับ
ร่ำเรียนมาแล้วมีประสบการณ์ที่ชัดเจนครับ
ครับ
อ่า ไปสามเรื่องแล้วนะครับ โบท็อกซ์นะครับ ฟิลเลอร์ คือสารเติมเต็ม แล้วก็ร้อยไหมนะครับ ผมได้ยินว่าบางทีมันไม่ใช่ไหมนะครับ เป็นสารเส้นทองเส้นเงินเส้นอะไรหรือเปล่าฮะ มีหรือเปล่าฮะ
อ๋อก็ก็มีฮะก็ก็มีคนแสดง
แล้ว แล้วมันจะให้ผลต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรไหมครับ ที่เป็นเส้นทองอะไรพวกนี้ครับ
เอ่อ ครับ จริงๆเอ่อพวกนี้มันไม่ได้ทำให้เกิดเอ่อคอลลาเจนอะไรนะครับ
ครับ
นะจริงๆแล้วมันมีมีเป็นเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าสารทองเนี่ยนะสามารถจะทำให้เอ่อผิวหนังใสเปล่งปลั่งขึ้นมาได้
ครับ เหรอครับ
นะฮะแท้จริงแล้วเนี่ย
ทองคำแท้เลยป่ะครับ
ทางความแท้มันมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อนะฮะแต่อย่างอื่นเนี่ยนะฮะมันมันไม่มีข้อมูลหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนนะครับว่ามันทำทำให้เกิดหน้าใสได้อย่างไรในนี้กลไกของมันเนี่ยไม่มียืนยันทางด้านการแพทย์
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ทองคำแท้ตอนนี้แพงนะครับเสียดายเสียดาย
ครับ ครับแพงเอามาใส่ข้างนอกดีกว่า
เสียดาย
ครับผม
<laughs> เสียดายทองคำมากเลยครับ
ครับ ครับ
แล้ว แล้วมันก็คงอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ ทองคำ
ครับก็คงอยู่ฮะอยู่แล้วมันมันจะแตกตัวฮะนานๆไปเราเคยเอาเอ่อคนไข้ที่ใส่ไปแล้วเนี่ยไปเอ็กซเรย์ดูนะฮะมันก็มันแตกแตกตัวเอาเป็นละเอียด
ไปดึงมันกลับ เหรอครับ
นะฮะนะฮะ
อ๋อ นะครับ
ละเอียดได้นะครับ
ก็ก็คงไม่ ไม่ ไม่ลงลึกไปกว่านั้นนะครับ
ครับ
ยังไงปรึกษาแพทย์ประจำตัวท่านดีกว่าครับ
ครับ ครับ
อันนี้นอกจากนั้นแล้วคงมาถึงเลเซอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
มีมากมายหลายชนิดเหมือนกันนะอาจารย์ครับ มันไปทำอะไรครับเลเซอร์เนี่ย
เลเซอร์ถ้าถ้าพูดถึงเอามาเรื่องของด้านชะลอความความชรานะฮะ
ครับ
มันก็มีทั้งเลเซอร์ชนิดที่มัน
คือสวยจากภายนอกกันนะครับอันนี้ครับ
ใช่ครับ อ่ะก็คือเอ่อสำหรับรอยย่นรอยริ้ว
ครับ
นะครับถ้าเลเซอร์ร้อนนะครับเลเซอร์ร้อนที่ใช้ทั่วๆไปเนี่ยสำหรับรอยริ้วเนี่ยจะดีมาก
ครับ
อ่าดีดีดียังไงฮะก็คือสำหรับผิวฝรั่งอ่ะดีฮะ
ครับ
แต่ถ้าผิวคนไทยเนี่ยอืมผิวคนไทยจะไม่ค่อยมีรอยยับรอยย่นมากนัก
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ก็คือ
อันนี้ อันนี้ทำอะไรครับ
อ๋ออันนี้นี่เป็นการกำจัดฝ้าถาวรนี่ตัวอย่างนะอันนี้เราใช้วิธี
ในภาพ ครับ อาจารย์มี อาจารย์มีภาพมาเยอะเลย อาจารย์ไล่ เอ่อ ไล่ไปเลยไหมครับ
อันนี้อันนี้เอ่อฝ้าธรรมดาเราทราบว่าฝ้าเนี่ยมันไม่หายขาด
อันนี้ก็ใช้เลเซอร์เหมือนกันหรือเปล่าครับ
อ่าไม่อันนี้ไม่ได้ใช้เลเซอร์ฮะอันนี้เราใช้วิธีเอ่อเอ่อไปขูดเอาผิวแล้วก็ผิวของผิวหนังที่เป็นฝ้านั้นออกมาให้ถึงระดับที่ว่ามันไม่มีตัวที่จะรับสัญญาณจากฮอร์โมน
ครับ ครับ
นะฮะ ทำให้มันไม่ขึ้นอีก
อ๋อวิ
เพราะธรรมดาฝ้านี่ถ้าเกิดไปทำเลเซอร์เนี่ยมันก็ขึ้นอีกจนได้
ครับ
ทายาหายหมดมันก็หยุดยาก็ขึ้นอีกถูกไหมครับ
อ๋อแล้วขูดอาจารย์ไปใช้อะไรขูดครับ
ใช้เครื่องมือฮะ
ครับ
ใช้มือขูดมันออกมา
ไม่เจ็บนะครับเจ็บไหมครับ
ฉีดยาชาครับ
อ๋อครับ
ฉีดยาชา
ครับ
ถ้าเป็นก็เป็นวิธีเดียวที่ทำให้ฝ้าหายขาดได้
แล้วก็ อ๋อนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งของการทำให้ฝ้าหายขาดสไลด์
ครับผม เป็นวิธีเดียวนะฮะผมยังยังคิดว่ายืนยันอยู่ว่ามันว่าวิธีอื่นเนี่ยมันได้ทดลองมาทุกอย่างแล้วมันก็ไม่หายขาด
วิธีเดียวครับ นี่อะไรครับ
อ๋อนี่เป็นปานแดงฮะปานแดงชนิดนูนสำหรับในผู้ใหญ่แล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงอาจจะหลายครั้งหน่อย
อาจจะ เอาเลเซอร์ยิงนะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการลบปานแดง
ครับ ครับ ครับ
สไลด์ต่อไปเลยครับ ครับก็ดูจางไปชัดเจนครับอันนี้ทำอะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นสิวที่ดื้อมากรักษาด้วยทายาก็ไม่หาย รับประทานยากดสิวก็ไม่หายเราก็ต้องมาใช้เลเซอร์ยิงเพราะว่าสิวมันอุดตัน
ครับ
นะมันอุดตันนะเราก็เกิดซ้ำที่เดิมอยู่ล่ำไปเราก็ต้องทำการกำจัดมันคล้ายๆว่าเป็นทุ่นระเบิดเราก็เอาเลเซอร์ไปกวาดทุ่นระเบิดเสียเลยอย่างนั้นนะครับ
ครับ
มันก็จะไม่ขึ้นที่เดิมอีกครับ
ก็การใช้เลเซอร์รักษาสิวเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสไลด์ต่อไปครับ
ครับ ครับ สำหรับที่สิวที่ดื้อๆนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตอน ปากที่มันคล้ำๆซึ่งอาจจะเกิดจากลิปสติกนะครับทาลิปสติกแล้วแพ้ลิปสติกหรือว่าเป็นกรรมพันธุ์นะฮะหรือว่าสูบบุหรี่ก็ตามเนี่ย นะฮะก็จะทำให้เป็นสีชมพูแบบถาวรได้นะครับ
ทำยังไงครับ
อันนี้เราใช้เลเซอร์
อ๋อเลเซอร์เหมือนกันนะครับเลเซอร์เวลายิงนี้เจ็บไหมครับอาจารย์ครับ
ครับครับ เอ่อเราจะทายาชาหรือไม่ก็ฉีดยาชาก่อน
แล้วเป็นแผลเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับไม่เป็นเพราะนี่เป็นเลเซอร์เย็น
อ๋อ เลเซอร์เย็นนะครับมีเลเซอร์เย็นและร้อนนะครับ
ครับ ครับ
จะใช้เย็นหรือร้อนปรึกษาแพทย์ของท่านครับอันนี้อะไรครับ
ครับ อันนี้เหงือกดำจากการสูบบุหรี่
ครับ
หรือบางคนเป็นจากกรรมพันธุ์
อ๋อเหงือกดำก็เปลี่ยนเป็นเหงือกแดงได้ด้วยนะครับ
นะ เหงือกชมพูครับ
เลเซอร์เหมือนกันหรือเปล่าครับ
นะเหงือกแดงไม่สวยเอาเหงือกชมพูดีกว่า
<laughs> เหงือกชมพูครับเหงือกชมพูครับแล้วอาจารย์ใช้เลเซอร์เหมือนกันหรือเปล่าครับอ่า
ครับผม ใช้เลเซอร์ครับ
อันนี้ปานเหมือนกันแต่อยู่ที่ไหล่นะครับ
อันนี้ก็เป็นปานน้ำตาล ครับปานน้ำตาลชนิดนี้ก็หายากมากนะฮะแต่เราใช้เลเซอร์คนนี้เนี่ยใช้ครั้งเดียวก็หายเลย
อ่า อ๋อ
ครับปานน้ำตาล
เลเซอร์มันไปทำอะไรครับปานที่หายไปครับ
เลเซอร์มันไปทำลายเม็ดสี และเม็ดสีนี้ก็บังเอิญโชคดีที่ไม่สร้างมาอีก
อ๋อ
นะฮะในบางคนเนี่ยมันต้องทำหลายครั้งแต่ว่าคนนี้ก็โชคดีแค่ครั้งเดียวหายไปเลย
ครับ ครับ
ครับผม
ต่อไปครับสไลด์ต่อไปครับ ครับหมดแล้ว ก็นั่นเป็นหลายๆวิธีนะครับ ชนิดที่ไม่ยังยังไม่ต้องลงมีดนะครับ
มันมีอีกนะฮะ ครับ นะครับ
อาจารย์มีลงมีดมาด้วยไหมครับเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อน
มีมีครับ
ครับเชิญเลยครับคือยังไงครับ
มันมีรูปมาให้ดูฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเสริมคางนะครับเสริมแต่คาง
ครับอันนี้จดจดจุดที่เข้าไปช่วยเหลือคือคางนะครับ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับจมูกนะครับ
ไม่เกี่ยวครับ
ครับทำให้คางดูดูมีมีสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ
คาง ครับคางนี่เป็นบริเวณที่เรามักจะลืมเลือนมันไปสมัยเมื่อสิบปีก่อนนะไม่มีใครสนใจคางบอกให้ทำคางเนี่ยไม่มีใครสนใจบอกเพราะว่าตัวเองดูตัวเองจากด้านหน้าไม่ได้ดูด้านข้างนะครับ
ไม่เห็น ครับครับ
ก็คิดว่ามีคางแต่คางจริงแล้วคางตัดนี่ก็เป็น
ครับ อ๋อหูก็ต้องทำด้วยเหรอครับ
หูกลางนี่ฝรั่งเขาค่อนข้างจะแคร์เรื่องนี้มากแต่คนไทยไม่ค่อยสนใจ
ครับ
นะครับเพราะว่าเอาผมบังซะนี่นะครับแต่จริงๆแล้วมันมันถ้าทำแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ลองลองพับหูตัวเองเข้าไปแล้วจะรู้เลยว่ามัน สวยขึ้นกว่าเดิมอีกมากมายเลย
อ๋อผมไม่เคยสังเกตเลยครับว่ากลางหรือไม่กลาง
นะครับ ครับ ครับลองลองพับดูแล้วจะรู้
เหรอครับ
ว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
อ๋อครับนี่แหละครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกผมโดยการไม่ได้ไม่ได้ผ่าตัดนะฮะเป็นการใช้ ยาฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นรากผมให้มันขึ้น นะครับเพียง
อ๋อ
สองสาม ครั้งนะฮะมันก็บางคนก็ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ
อาจารย์ใช้วิธีฉีดยาลงไปทุกรายหรือเปล่าครับ
ฉีดยาถ้าเกิดรายไหนที่รับประทานยาหรือว่าทายาแล้วไม่ได้ผลเนี่ยหรือว่าต้องการเร็วเราก็ใช้ยาทายาทานแล้วก็ยาฉีดเข้าไปด้วยเลยก็เรียกว่า mesotherapy
อ๋อ เลยครับ
นะฉีดเข้าไปเพื่อให้กระตุ้นให้ผมให้มันขึ้นครับ
อ๋อเป็นความรู้ใหม่ของผมเหมือนกันครับฉีดได้ทุกแห่งไหมครับ
ครับ ฉีดได้ทุกแห่งนะฮะจริงๆแล้วจะฉีดคิ้วก็ได้ฮะบนศีรษะ
ของศีรษะนะครับ <laughs> ของศีรษะนะครับโอ
ได้ครับจะฉีดที่อื่นก็ได้ครับ
้ <laughs> จริงเหรอครับ
ครับ
<laughs> ครับอันนี้ก็ฉีด
ก็อันนี้ก็ผ่าตัดเลยปลูกผมย้อนกลับไปใหม่นะครับ
ครับ ย้อนกลับไปใหม่
ครับ
ทวนสไลด์ครับ
อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นปลูกผ่าตัดเลยครับปลูกกอผมเข้าไปเลย
อ๋อข้างบนคือก่อนใช่ไหมครับข้างล่างคือหลังจากทำแล้ว
ข้าง ใช่ครับ
เอาผมอาจารย์ไปยืมผมใครมาปลูกให้เขาครับ
เอาผมของเขาเองฮะอยู่ด้านหลังเอาจากด้านหลังมา
อ๋อ
แต่ด้านหลังก็ไม่ได้แหว่งไปไหนเพราะเราเย็บปิดสนิทมันก็มองไม่เห็นเลย
อาจารย์ไปตัดมาเป็นแถบหรือไงครับ
มีสองวิธีครับจะเอามาเป็นทีละทีละกอทีละกอเล็กๆแล้วก็แล้วก็มา
ทีละกอหมายถึงอาจารย์เหมือนเหมือนกับมาดำดำนาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับอย่างนั้นก็ได้
อาจารย์ไปดึงยังไงครับทีละกอ
มันมีเครื่องมือที่จะดึงมันออกมา
อ๋อครับ
แต่ว่ามันจะเสียเวลามากกว่าเดิมเพราะวิธีที่เอามาเป็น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 ไอ้แท่งยาวๆยกแผงนะฮะเสียเวลามากกว่าประมาณเท่าหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจึงนิยมทำแบบยกแผงมาดีกว่า
ยกแผงยกแผงเลยใช่ไหมครับครับ ครับครับ อาจารย์ต้องดมยาไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องครับ
อืม
ไม่ต้องดมครับ
แล้วอาจารย์รูปร่างหน้าผากอาจารย์ไปทำไงครับถึงถึงรูปร่างจะโค้งมากโค้งน้อยประการใด
เออนี่ต้องดีไซน์ครับต้องต้องออกแบบเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะมีลายผมด้านหน้าไม่เหมือนกันครับ
อาจารย์ออกแบบเอง ครับ
ครับหรือบางทีเขาบางทีเขาก็เอาแบบต้องการเขาที่ต้องเขาต้องการมีเหมือนกัน
โอ้ ข้างท้ายเนี่ยอาจารย์เสริมด้วยเหรอครับเนี่ยรูปเนี้ย
เสริมครับเสริมซิลิโคนฮะ
อาจารย์เอาอะไรใส่เข้าไปครับ
เออเป็นถุงซิลิโคนชนิด
ถุงซิลิโคนอาจารย์พอนั่งแล้วมันไม่แตกเหรอครับ
ครับ ไม่แตกครับเพราะว่าส่วนที่เรานั่งนั่งเนี่ยไม่ใช่เป็นส่วนที่ไม่ใช่ส่วนที่จะนั่งทับมันอยู่ข้างบนกว่า
โอ้มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อยู่ข้างบนกว่า ครับมันอยู่ในกล้ามเนื้อฮะเพราะว่ามันมันจะเหมือนธรรมชาติเพราะมันอยู่ในกล้ามเนื้อเลย
หมายถึงสำคัญถึงก็ต้องไปลงทุนเสริมกันเนี่ยนะครับ
เอ่อเขาก็ว่าเขาสำคัญครับสำหรับเขา ครับ
<laughs> ครับโอ้เป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับผมด้วยนะครับเหรอครับ
มันเป็นเสน่ห์นะครับนะก้นเป็นเสน่ห์สำหรับผู้หญิง
เสน่ห์อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจารย์ต่อไปเลยครับ
ครับอันนี้ก็ดูดไขมันฮะธรรมดาครับก็ไขมันเกินก็เอาออกก็มันดูดได้ทุกที่อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องใหม่
อันตรายเยอะไหมครับ
ครับอันตรายถ้าระวังดีๆก็ไม่อันตรายไม่เกิดครับ
ในผู้ชำนาญและศึกษามานะครับมีประสบการณ์และมีความระวังครบถ้วนต่อไปครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ เอ่อนี่ก็ดูดไขมันนะครับ
ครับ
ก็มันทันทีทันใดมันก็ดีขึ้นทันทีฮะครับ
พุง พุงที่ห้อยๆนั่นใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ก็ตัดมุมกรามที่ใหญ่
มุมกรามที่ใหญ่ผมดูไม่ค่อยแตกต่าง
ครับ
อันอันแรกใช่ไหมครับคือ
เอ่อ มุมกรามครับมุมกราม
อ๋อครับ
ครับมุมกรามฮะ
อ๋อตรงมุมเลยใช่ไหมครับทำทำให้ป้านเข้าไปใช่ไหมครับ
ต้องมุมกรามฮะ เอ่อทำให้มันเล็กฮะมันไม่มันมันนูนมากเลยฮะอาจารย์เห็นไหมครับ
อ๋อมองตรงนี้
ตรงใต้ใบหูใต้ติ่งหูครับ
อ๋อครับครับ
มันมันโหนกนูนออกมาฮะแล้วก็ทำให้มัน เข้า ให้มันเล็กลงไปฮะเดี๋ยวนี้จริงอยู่เราใช้โบท็อกฉีดได้แต่ว่า
อืม
อันนั้นหมายถึงว่าต้องเป็นกล้ามเนื้อนะครับที่มันนูนแต่ถ้าเกิดเป็นกระดูกนูนด้วยเนี่ยมันต้องตัดอย่างเดียวครับ
อ๋อ
นะหรือบางทีต้องทำทั้งสองอย่างคือต้องตัดทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกด้วยครับ
ตัดแล้วหล่อขึ้นเหรอครับอาจารย์ครับ
โอ้ยมากเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขานิยมหน้าแหลมหน้าเหลี่ยมหน้าแหลมหน้าเรียว <laughs> หน้าเหลี่ยมก็ไม่เอา
เออ
<laughs> นะครับ
เอาครับต่อไปครับ
ครับครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็เป็นรอยย่นที่หน้าผากก็ฉีด โบทูลินัมท็อกซินนะครับเข้าไปมันก็
ครับ
หน้าก็หน้าผากก็ใสทันทีภายในสามวัน
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
พวกรอยตีนกาอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะฮะนี่ก็รอยตีนกา นะฉีด โบทูลินัมท็อกซินนะครับ
โอ้อันนี้ชัดนะครับ
ครับ
พอยิ้มแล้วยิ้มแล้วดูชัดเลยไม่มีรอยย่นนะครับ
ครับ ครับ พวกนี้จะสำคัญคือว่ามันจะป้องกันไม่ให้เป็นรอยตีนกาถาวรได้ในอนาคต
ครับข้างบนคือก่อนทำนะครับภาพนี้ครับ
สำหรับบางคน ใช่ครับ
ข้างล่างทำแล้วคือตรงตาสองชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้ทำกันเห็นพบกันบ่อยครับพบเห็นกันบ่อย
ครับครับอันนี้ก็
อันนี้เรียกว่าตาเกาหลีหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้แบบทำโดยได้ไม่มีแผลฮะ
อืม
แผลจะอยู่ในลูกในข้างในตาไม่ต้องมีแผลนะครับ
ครับครับ
มันมีหลายแบบจะทำแบบไม่
ไม่คำซ่อนอยู่ภายในข้างหลังนะครับครับต่อไปครับ
ครับครับ ครับ อันนี้ก็ตาล่างเป็นกระเปาะไขมัน ใหญ่นะแล้วก็เอาออกฮะ
อืม ออกได้
ตาล่างนี่จริงๆแล้วมันสำคัญมากเพราะว่าบางคนดูไม่ออกฮะตาล่างเนี่ยเป็นตัวบอกอายุ ครับ
อ๋อ
บางทีเนี่ยหน้ายับทั้งหน้าเลยนะ แต่เราทำตาล่างทีเดียวเท่านั้นเองนะอย่างเดียวเองนะก็หน้าอายุอาจจะเด้งขึ้นมาประมาณเป็นสิบปีก็มี
อ๋อแล้วมันหายยับไปด้วยหรือเปล่าครับ
นะครับ ครับลองไปจับของคุณแม่คุณพ่อดูก็ได้ครับลองดึงตาล่างให้ตึงทีเดียวนั่นอย่างเดียวนั่นเองฮะ อายุจะลดลงไปเยอะเลยครับ
อ๋อครับเดี๋ยวผมกลับไปส่องดูครับไม่ทราบผมมียัง
ครับสำคัญมาก ครับ ครับ
ต่อไปครับ
ก็อันนี้ไม่ไรครับก็แก้จมูกจมูกซ้ายนั่นเขา ทำมาแล้วมัน มันไม่ธรรมชาติก็ทำเอามาแก้ใหม่นะครับแก้เป็นธรรมชาติขึ้นครับ
อ๋อ ครับดูโด่งงอนใช่นะครับ
ครับ
ต่อไปครับ
ครับอันนี้ก็ ก็แก้จมูกเหมือนกันนะฮะ
อืม
ทำจมูกนะฮะ
โอ้ถ้าไม่บอกผมดูไม่ค่อยออกนี่แหละครับ
อันนี้ก็ ยิ้มเห็นเหงือกฮะ ยิ้มเห็นเหงือกเห็นไหมครับฝ้าเหงือกธรรมดาคนเรายิ้มแล้วต้องไม่เห็นเหงือกเยอะขนาดนั้น
มุมมุมซ้ายบนใช่ไหมครับ
ใช่ข้างบนซ้ายบนแล้วก็แล้วก็มุมขวาบน
มุมล่างขวาอะครับแล้วพอแก้เสร็จ
ขวาบนแล้วก็
แก้เสร็จ
ข้างล่างเป็นแก้เสร็จแล้วครับ
อ๋อแก้เสร็จแล้วคือมุมมุมขวาล่างนะครับ
ครับ มุมขวาล่างและมุมซ้ายล่าง
อ๋อซ้ายล่างด้วยครับครับ
ครับ แก้เสร็จแล้ว
ครับ
ก็จะไม่เห็นเหงือก
อ่า
ครับ
มีเสน่ห์ขึ้นอันนี้คือสวยจากภายนอกนะครับ
ครับ
โหนกแก้มคือยังไงครับ
อันนี้ก็โหนกแก้มใหญ่เห็นไหมครับว่า อันนี้อาจจะรูปไม่ชัดว่ารูปโหนกแก้มนะฮะ มันจะใหญ่แล้วก็ มุมกรามก็ใหญ่เห็นไหมครับ
ครับ
รูปข้างบนแถวบนทั้งหมดเป็นก่อนทำนะข้างล่างก็คือหลังทำนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อันนี้ก็จะก็จะทำให้หน้าเราดูมีมิติขึ้นเป็นรูปไข่มากขึ้น
ครับ
นะครับ
มีไหมครับ ต่อไปเลยครับ หมดแล้วนะครับ คำถามจากจากเอ่อ เอส เอ็ม เอส นะครับ อาจจะเป็นคำถามท้ายๆแล้ว ทำเลเซอร์มีอันตรายใดๆไหมครับ
เลเซอร์ก็แล้วแต่ว่าต้องรู้คือคนที่ทำก็ต้องทราบนะครับว่ามันจริงๆแล้วเลเซอร์มันมีอันตรายครับ ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีเหมือนมันมีไฟใช้ไฟมีไฟอยู่ที่บ้านมีเตาแก๊สอยู่ที่บ้านถ้าใช้ไม่เป็นก็ไหม้บ้านอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือต้องรู้ว่าเลเซอร์ชนิดไหนเลเซอร์แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เลเซอร์ชนิดไหนมันมีอันตรายต่ออะไรอันนี้ต้องทราบเบสพื้นฐานของของเลเซอร์ก่อน
ครับ
นะครับวันนั้นก็จะปลอดภัยทั้งตัวเองแล้วก็ผู้ป่วยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ทราบเนี่ยแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะเรายังต้องอาจจะต้องได้รับอันตรายจากเลเซอร์ด้วยซ้ำไป
ครับ
ในอนาคตระยะยาวไม่ใช่เป็นนานๆอย่างเช่นตานะครับอย่างเช่น ม่านตาหรือว่า จอตาประสาทรับภาพ นะฮะเหล่านี้จะเป็นอันตรายได้ถ้าเราใช้ไม่ถูกต้อง
ครับ
ครับผม
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คงเป็นทั้งหมดนะครับที่เรามีเวลาจะเสนอความรู้กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับมีประโยชน์มากนะครับท่านผู้ชมครับสวยจากภายในสู่ภายนอก สวยจากภายนอกเนี่ยท่านผู้ชมครับเห็นชัดเจนนะครับว่าศัลยแพทย์ตกแต่งหรือศัลยแพทย์เสริมสวยกับเสริมสร้างเนี่ยสามารถจะช่วยท่านได้นะครับในวิธีแตกต่างกันตามความรู้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับแต่ก่อนจะทำเนี่ยคุย นะครับกับแพทย์ประจำตัวท่านซะก่อนนะครับทำความตกลงกันก่อนว่าจะได้ประมาณไหน หายขาดหรือไม่จะต้องซ้ำภายในระยะเวลาเท่าใดมีผลข้างเคียงผลแทรกซ้อนอย่างไรตกลงกันให้เรียบร้อยนะครับและอย่าไปขัดใจกันนะครับอย่าไปขัดใจกันครับอันนี้อันนี้สำคัญมากทีเดียวครับถ้าจะมีผลแทรกซ้อนถ้าท่านกลัวมากก็ก็ไม่ต้องทำครับถ้าทำแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรับได้นะครับทำความตกลงแก้ไขกันเองนะครับ นอกจากสวยภายนอกแล้วภายในเนี่ยนะครับแพทย์ช่วยท่านได้น้อยครับแต่แนะนำได้การปฏิบัติท่านต้องทำเองครับมีความรู้มากมายในการที่จะเสริมสุขภาพไปจนระดับเซลล์นะครับ ซึ่งทำได้โดยพฤติกรรมของท่านเองทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารนะครับทางอาหารที่อาจจะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระและต้านอนุมูลอิสระนะครับการรับประทานการนอนการพักผ่อนการออกกำลังกายนะครับรวมทั้งความเป็นอยู่ประจำวันแม้แต่การหายใจนะครับการไปสู่แสงแดดการไปว่ายน้ำทะเลหรือไปสัมผัสสารพิษต่างๆเหล่านี้ นะครับหรือนำสารพิษเข้ามาเองเช่นบุหรี่ สุรายาเสพติดเป็นต้นเหล่านี้เกิดอนุมูลอิสระมากมายครับเพื่อนสนิทของเราบุหรี่และสุราทุกรายการเอ่ยถึงนะครับว่าเขาไม่ค่อยเป็นมิตรนะครับก่อโรคมากมายครับเพราะงั้นเพื่อนสนิทของเราเอาไว้ห่างๆก็ดีนะครับไม่ต้องเข้ามาใกล้ตัวนัก ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นความรู้ที่นำเสนอท่านผู้ชมนะครับในรายการสุขภาพดีสี่วัยนะครับ Daily News ที วี ครับเป็นประจำนะครับอาทิตย์ละห้าวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลาดีมาล่า สิบห้าถึงสิบหกนาฬิกา พรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับสิบเก้ากรกฎาคมนะครับกับผมก็กลับมาอีกครับ ท่านที่ผิวคล้ำไม่สวยงามนะครับอยากขาวพรุ่งนี้มาเลยครับฟังกันดูนะครับ เรื่องอยากขาวเนี่ยเราจะให้ความรู้ที่ถูกต้องช่วยท่านได้อย่างไรครับจากสมาคมเภสัชชุมชนแห่งประเทศไทยครับวันนี้กับผมและคณะกราบลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ